นี่ก็ถ่ายวิดีโอให้เป็นความบัดซบของเราที่ปิดไม่ลงสักที
แล้วนี่ก็ถ่ายวิดีโออีกแล้ว
ไอ้ดีโก้เราบอกแล้วเป็นความบัดซบของเรา
ไอ้นี่ก็ขึ้นมาอยู่ที่ใครอ่ะ
โคตรเกลียนเลยครับผม
ไม่แข็งเลย
นิโก้โคตรร็อก
เปิดฝา
อันนี้ด้วยป่ะ
ครับผม
ต้องต้องเหรอ
ต้อง
เอาจริงเหรอ หนึ่ง
ไอ้ดีโก้ใส่ไม่มิดเลยอ่ะ
เกิดตะกอนใช่ไหม หมายความว่าไง
แม็ก
ไม่มีอะไร ได้เหรอ ไม่ไม่
โอ้ชิต
ดูนะ เราทิ้งไว้แป๊บนึงแล้วมันจะเปิดไปในนั้น
คือแนะนำให้ว่าถ้าเจอพวกคุณก็ดูมาก
แล้ว
ดูนิโก้โคตรเก่ง
ยอด
สารที่ใช้